สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ มาเดี๋ยวพาทำ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว สูตรใครสูตรมันนะจ๊ะ อันเนี้ย เราก็หุงข้าว ให้แม่กิน แล้วก็เอาน้ำซาวข้าวมาซาวๆ ใส่กระมังไว้ น้ำซาวข้าวจุลินทรีย์ซาวข้าวคือตักนี่แล้วสาดไปเลยก็ได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าจะทำเป็นจุลินทรีย์ น้ำซาวข้าวคือทำให้เขา ขยายตัวแล้วไง คือพอรดต้นไม้ปุ๊บ รากไปดูดใช้ได้เลย เข้าใจใช่ป่ะ ถ้าเกิดสาดสาดไปเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลาที่จะเกิดกระบวนการ หมัก อันนี้หมักไว้ก่อน แต่ใครที่แบบจะตักและสาดสาดเลยก็ไม่มีปัญหา อันนี้หมักไว้ ไม่ยาก แค่นี้เองสองตัว เนี่ย นมเปรี้ยวยี่ห้ออะไรก็ได้เทไป เนี่ยหนึ่งช้อนโต๊ะ พอแล้ว นะจ๊ะ ที่เหลือเป็นไงที่เหลือใส่นู่นเลย นู่นอันนี้น้ำหมักเศษอาหารมี แล้วเติมน้ำตาลทรายแดง ช้อนเดียวพอ นี่แค่นี้เอง เขาจะไป นี่อาหาร น้ำตาลทรายแดงเป็นอาหารของจุลินทรีย์ มีสองตัวเนี่ยนางเอก นางเอกของกระบวนการหมักที่ใช้หมัก ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราหมักเราจะสังเกตได้ว่าเราจะใช้น้ำตาล น้ำตาลทรายแดงกากน้ำตาล น้ำตาลปี๊บน้ำตาลอะไรก็ได้อะไรที่มันหวานหวานนมข้นหวานยังได้เลย นมข้นหวานก็ได้นะนมข้นหวานบ้านใครที่แบบหมดอายุแล้วก็ใส่ไปเลย ได้เหมือนกัน ความหวาน มันเป็นอาหารจุลินทรีย์จำเอาไว้ นะจ๊ะมือใหม่หัดปลูกแล้วเนี่ยเอาหมักไว้เนี่ย ส่วนมากเราชอบหมักนานๆนะ คือแบบให้เกิดกระบวนการ แบบขยายตัวของจุลินทรีย์เยอะๆเลยจุลินทรีย์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตเขาต้องกินใช่ป่ะ ใช่ไหมเขากินนะพอเขากินเขาก็ขับถ่าย พอขับถ่ายเสร็จแล้วเขาก็เอามูลของ จุลินทรีย์นี่แหละ กินแล้วขี้อ่ะเหมือนคนน่ะเหมือนหมูวัวควายเวลากินแล้วขี้มูลพวกนี้เขาก็จะเอามาเป็นปุ๋ย ใช่ไหม มันเป็นธรรมชาติไง เสร็จแล้วก็ เจ็ดวันสิบห้าวัน หนึ่งเดือน แล้วก็ตักใช้ได้เลย เนี่ยน้ำสิบลิตร อีกหน่อยจะยกไหวไหมเนี่ย คือเราไม่มีสูตรตายตัวนะ สมมตินะไอเนี่ย ไอไอเนี่ยเสร็จแล้ว อึบโอ้ยอันเนี้ยเป็นน้ำหมักเสร็จละ ตัวนี้เป็นน้ำหมักซาวข้าวอันนี้เราทำให้คนที่ไม่ได้ทำน้ำหมักเหมือนเราดูนะ เนี่ยเราจะทำเพราะเราจะมีน้ำหมักสารพัดน้ำหมักอย่างเงี้ย เรา ซาว ข้าวเสร็จเราก็เทใส่น้ำหมักเศษอาหารได้เลยไงแต่ที่เราทำให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆสำหรับคนที่ไม่ได้ทำน้ำหมักเศษอาหารบ้านเรานะจ๊ะ เทใส่เนี่ย แค่เนี้ย คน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  รดราดต้นไม้ เราไม่มีสูตรตายตัวแบบไม่มีช่างตวงวัดนะจ๊ะ เนี่ยแล้วก็เอาไปรดราดสามวันครั้งเจ็ดวันครั้งได้ ได้บ่อยๆ ไม่ใช่มันไม่ใช่สารเคมี <laughs> มันเป็นจุลินทรีย์ ที่ดีมีประโยชน์พอใช้แล้วต้นไม้เราก็จะเขียวเขียวไปหมดเลย เขียวสดงดงามไปช่วยแบบเนี่ยเร่งรากแตกยอดแตกใบ แล้วก็รากจะแตกแขนงเยอะเลย เนี่ย งามไหมอันนี้โสมไทยของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นต้องขยายไว้เยอะๆ เพราะกินดีมีประโยชน์มากๆโอ้ยเหนื่อย <laughs> บ่นอีกแล้ว เนี่ยเสร็จแล้วก็รดราด อันนี้หนานเฉาเว่ยปลูกเอาไว้อันนี้เด็ดยอดกินวันละยอดลดน้ำตาลในเลือดได้เป็นอย่างดีนะจ๊ะ นี่มันปูมีสารต้านมะเร็งสูงตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายๆเนี่ยที่เห็นเห็นเนี่ยตัดกิ่งปักชำทั้งนั้นเลย อันนี้เอาไว้หมัก เนี่ยใส่เราชอบเอามาใส่ เนี่ยอันนี้แป้นดอกพิเศษ เนี่ยแล้วก็ใส่ไล่แมลง ไล่แมลงบีขาวเอาไปหมัก ทำน้ำหมักไล่แมลงได้เป็นอย่างดีเลยนะพืชผักขมๆเนี่ยเหมือนเป็นยาน่ะ สังเกตไหม ต้นไม้แข็งแรงด้วย มียารักษา พืชผักขมๆทุกชนิดไอสารขมๆนี่แหละที่มันจะทำให้ต้นไม้เราแข็งแรง แล้วก็รดราดไป อืม ของคุณหน่อยบ้านไร่พยายามตัวดียังไม่ได้นี่กระเจี๊ยบกินยอดคุณหน่อยนะเนี่ย ยังไม่ได้ตัดขยายต่อเลย ที่ตัดไปนี่แตกยอดแล้วค่ะแตกใบแล้วค่ะนี่นี่นี่นะ ใครสนใจต้นไม้ไปที่ช่องคุณหน่อยบ้านไร่พยอม ใครสนใจกระท่อมไปที่ช่องแม่บีปลูกผักกันนะจ๊ะทุกคน มาเหอะอยากซื้ออะไรก็นู่นอ้อยไปที่ช่องน้อยทำสวน เดี๋ยวกัน เหนื่อยแล้ว สู้กันต่อไปนะจ๊ะทุกคน ไปละงานเยอะ เยอะมาก ผ้าไม่ได้รีดกองเบลอ แค่นี้นะ